ทริปนี้นะคะมาเที่ยวที่โอกินาวาหกวันห้าคืนโดยสามวันนะคะจะเที่ยวในตัวเมืองนาฮาแล้วก็อีกสามวันเดี๋ยวจะไปขับรถเที่ยวรอบเกาะกันเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะเก็บของแล้วก็ออกไปเดินเล่นในเมืองกัน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีพวกน้องๆมัธยมปลายเขามาเข้าแคมป์นะพวกเบสบอลแคมป์อย่างเงี้ย เพราะว่าตรงอื่นมันหนาวมากไงก็เลยต้องมาที่โอกินาวากันนะมันก็จะอุ่นกว่านิดนึง สนามบินนาฮาอยู่ใกล้เมืองมากๆเราสามารถนั่งรถไฟฟ้านะคะจากสนามบินเข้าเมืองใช้เวลาแค่ไม่ถึงสิบนาที แล้วก็คำนวณแล้วนะคะน่าจะนั่งพาสคุ้มเดี๋ยวเราซื้อพาสสองวันใช้เที่ยวที่เมืองนาฮา โอ้ จะออกแล้ว
โอกินาวา จังหวัดใต้สุดของญี่ปุ่นที่อยู่ห่างจากไทยเพียง สี่ ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ถ้าพูดถึงโอกินาวาก็ต้องคิดถึงทะเลสีฟ้า อาหารโอกินาวาอร่อยๆ กับบรรยากาศที่แตกต่างจากญี่ปุ่นที่เรารู้จัก จริงๆแล้วโอกินาวาเพิ่งเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่นเมื่อไม่ถึง สองร้อย ปีนี้เอง ก่อนหน้านี้พื้นที่แถบนี้นะคะ อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรริวกิวมายาวๆ สี่ร้อยห้าสิบ ปีเลย และเนื่องจากอาณาจักรริวกิวเนี่ยเขาทำการค้าขายทางทะเลเป็นหลัก ก็เลยรับอิทธิพลจากประเทศคู่ค้าทั้งจีน ญี่ปุ่น และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นำมาผสมผสานกับวัฒนธรรมดั้งเดิมบนเกาะ เกิดเป็นวัฒนธรรมริวกิวนะคะที่มีกลิ่นอายจีนญี่ปุ่นปนๆกัน ไปเที่ยวและทำความรู้จักโอกินาวาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นั่งมาสักสิบนาทีมาลงที่สถานีมาคิชินะคะ เอ๊ะ ลงข้างล่าง เหมือนมีรูปปั้น เอ๊ะ รูปปั้นซีซ่า ลงไปดูดีกว่า รูปปั้นซีซ่าตัวใหญ่ เป็นรูปปั้นซีซ่าสูง สามจุดสี่ เมตร ซีซ่านี่เขาเป็นเหมือนเทพผู้พิทักษ์ของที่โอกินาวานะคะ ปกติก็จะอยู่เป็นคู่นะ อยู่หน้าประตูบ้าง อยู่หน้าวัดศาลเจ้าอะไรเงี้ย เออ อันนี้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ บรรยากาศช่วงประมาณห้าโมงครึ่ง อ๋อ ก็มีคนที่นี่เขาก็มานั่งชมแบบนั่งชมวิว ก็มานั่งเล่นกันนะคะ วันนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศา แล้วก็ขมุกขมัวมากๆ ที่จริงก่อนมาเนี่ยเช็คพยากรณ์อากาศใช่ไหม สัปดาห์ที่แล้วอุณหภูมิมันก็ร้อนขึ้นไปประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศา แต่พอมาอาทิตย์นี้กลายเป็นว่าอุณหภูมิแบบลดต่ำลงไปนะคะ เหมือนพรุ่งนี้มั้ง มันมะรืนอย่างเงี้ย จะหนาวถึงแบบ สิบเอ็ด องศาเลย ด้านซ้ายมือเลยร้านที่ปักหมุดเอาไว้นะคะ ขายพวกอาหารพื้นเมืองโอกินาวาเป็นแนวอิซากายะ ร้านหัวมุม ร้าน Koume นะคะ เป็นแบบสาขาสองของร้านเก่าแก่อีกร้านหนึ่งที่นี่ ไม่รู้ว่าว่างไหมนะ ดูเด้งมากเลยอะ เป็นสาหร่ายทะเลนะคะ สาหร่ายพวงองุ่น ได้ยินเสียงมาแบบกรุบกรุบอะกรุบกรุบ ไม่ได้ปรุงอะไรเลยมั้ง ไม่ดีมาก มันจะแบบมีความเค็มๆนิดนึงอะแล้วมันก็กรุบกรุบ อร่อยอร่อย นี่โมซึกุ สาหร่ายนะคะ แล้วก็ปรุงรส ประมาณเมนูกับแกล้มอะ
โซเมงจัมโบ
มันมาเป็นก้อนเลยจ้ะ กินไงนะเนี่ย รสชาติเป็นยังไงนะ อืม
จานนี้ไม่มีเนื้อเลย มีแต่เส้นนะคะ แต่ว่าเส้นผัดมาอร่อยนะคะ ผัดเส้นโซเมนกับเกลือ
จีมาริโทฟุเทมปุระ เต้าหู้แบบเยอะมากอะ อร่อยมากเลย อืมเป็นเต้าหู้แบบชุ่มฉ่ำมากๆค่ะ
ชิมะรักเกียวนะคะ เป็นรักเกียวผัดกับโชยุ เชฟบอกว่าเป็นรักเกียวจากเกาะเอียชิมะนะคะ ที่อยู่ทางตอนเหนือของเกาะโอกินาวา
ห้าร้อยห้าสิบเยนอะ ต้นหอมผัดโชยุขายแล้วละห้าร้อยห้าสิบเยนอะ
สั่งชิมะโทฟุนะคะ หรือว่าเต้าหู้โอกินาวา ซึ่งก็จะเนื้อแน่นกว่าเต้าหู้ปกตินะคะ เมนูนี้เขาเขียนว่ารสชาติเนี่ยจะเหมือนกินตับสด มีงาเวลากินก็จะกรึบๆ แล้วก็ปรุงด้วยหัวหอมกับน้ำมันงานะคะ กินแล้วก็ติดปากมันๆหน่อย
บรรยากาศดี เปิดเพลงแนวๆแบบโอกินาวามีทั้งคน local แล้วก็มีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาเยอะ อากาศดี เขาไม่ให้สูบบุหรี่ในร้านเนาะ ก็เลยนั่งได้เรื่อยๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครมานาฮานี่ก็มาลองกินร้านนี้ได้เนาะ มีเมนูพื้นบ้าน แล้วก็มีพวกวัตถุดิบนะคะของที่โอกินาวาเยอะเลย ตอนนี้จะสามทุ่มแล้ว เดี๋ยว กลับโรงแรมดีกว่านะคะ พักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกมาเที่ยวที่โอกินาวาต่อ ซีเกวซ่า salty นะคะกับชาการ์เด้นซีเกวซ่า เป็นประมาณมะนาวนะคะ ที่นิยมที่นี่นะ
โรงแรมจะเป็นกึ่งๆห้องแคปซูลนะคะ เป็นแบบนี้ห้องเราวันนี้ ตึง เท่านี้เองก็คือได้แบบ carry on อ่ะดูสิ ไม่รู้จะเปิดยังไงเลยจ้า ว่าต้องแบบ เปิดเข้าไปใต้เตียงอะ เอามาใหญ่กว่านี้ก็จะลำบากแล้วล่ะ
วันที่สองแล้วนี่เพิ่งออกจากโรงแรมนะคะเก้าโมงวันนี้พยากรณ์ว่าช่วงบ่ายคือฝนตกนะแต่ว่าออกมาตอนนี้ก็เริ่มมีละอองฝนแล้วค่ะ นั่งรถไฟมาเร็วนะคะจากโรงแรมเนี่ยมาถึงสถานีชูริเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง เดินมาจากสถานีไม่ไกลก็จะเจอจุดนี้นะคะเป็นจุดที่มีทางแยก ว่าเราจะเดินเลียบถนนนะหรือว่าจะเดินไปปราสาทชูริผ่านทางสวนสาธารณะที่เขาเรียกว่าอีโนโม ก็จะเป็นทางเดินขึ้นเขานะคะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปทางนี้แล้วกัน
ระหว่างเดินล้อรอบๆกำแพงปราสาทนะคะ ก็มาทำความรู้จักกับอาณาจักรริวกิวกันนิดนึงค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดร้อย ปีก่อนนะคะ ในยุคซังซัง บนเกาะโอกินาวาเนี่ยจะมี สาม แคว้นใหญ่นะคะ ปกครองอยู่เหนือกลางใต้ของเกาะ ทั้ง สาม แคว้นก็ผลัดกันสู้รบนะ เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่กัน จนในที่สุดโชฮาชิผู้ครองแคว้นจูซัง ก็สามารถรวม สาม แคว้นนะ แล้วก่อตั้งอาณาจักรริวกิวได้สำเร็จในปี หนึ่งสี่สองเก้า รวมทั้งได้สร้างปราสาทชูริขึ้นนะคะ เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการปกครองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เดี๋ยวเรามาเริ่มเที่ยวกันจากจุดแรกของสวนสาธารณะปราสาทชูริ
ประตูชูเลมองนะคะ เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดโอกินาวาเลยเนาะ เราจะเห็นในภาพโปรโมทการท่องเที่ยวนะคะ ป้ายด้านบนเขียนว่าชูเรโนะคุนิ แปลว่าประเทศที่ให้ความสำคัญกับมารยาท เดินเข้ามาก็จะเข้ามาสู่สวนด้านในแหละ ทางขวาก็จะเป็นทางเข้าปราสาทนะคะ แต่ว่าก่อนเข้าไปนี่ ให้มาดูตรงด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้จะมีประตูหินที่เรียกว่าประตูโซโนะฮยังอุตากิอิชิมง อันนี้ไม่ใช่ประตูสำหรับคนเดินเข้าออกนะคะ แต่เป็นประตูสำหรับทวยเทพ เพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่กษัตริย์แล้วก็เชื้อพระวงศ์นะ ก่อนที่จะเดินทางออกจากวังเนี่ย ก็จะมาแวะขอพรให้เดินทางปลอดภัย ด้วยความสำคัญนะคะ แล้วความเก่าแก่เกี่ยวข้องกับมาจากเรียวกิวนะ ประตูเนี่ยก็ได้รับเลือกนะคะ ให้เป็นหนึ่งในเก้ามรดกโลกนะคะ ประตูคังไคมอง เป็นเหมือนประตูหน้าสุดนะคะ ของพระราชวัง ก่อนจะเข้าไปก็ต้องผ่านประตูนี้เข้าไปให้ได้ก่อน ด้านหน้ามีชิชาสองตัวนะคะ เฝ้าประตูอยู่ เป็นเหมือนเทพพิทักษ์นะ
เราก็ค่อยๆเดินขึ้นเนินขึ้นมาด้านบนนะคะ ผ่าน สองสาม ประตู ก็จะถึงลานด้านบนสุดตรงนี้นะ เข้าไปก็จะเป็นเซเดงหรือพระที่นั่งสถานที่ว่าราชการของกษัตริย์สมัยก่อน
ผ่านประตูเมื่อกี้เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นจุดขายตั๋วเนาะ เข้าไปชมพระราชวังด้านในนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี่เราจะเห็นต้นไม้ตรงนั้นเนาะ ที่มีคุณลุงเสื้อน้ำเงินยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งอุตากินะคะ ก็คือศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะคะของชาวริวกิวเขา
こんにちは。
เมื่อปี สองพันสิบเก้า เขามีไฟไหม้ใหญ่ออกข่าว ตกใจเลยนะ เพราะว่าจะมาเที่ยวอยู่แล้วเชียว ก็เลยยังไม่ได้เที่ยวเลย ตอนนี้เขาก็กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะคะ คาดว่าจะเสร็จปี สองพันยี่สิบหก เราก็จะเห็นอาคารเซเดงนะคะ กับพระราชวังด้านในอีกครั้งนะ ระหว่างนี้เขาก็เปิดให้เราเข้าชมนะ บรรยากาศเนาะ การซ่อมบำรุงด้านใน เขาก็สร้างเป็นเหมือนอาคารนะคะ คุมเอาไว้เลย เขาจะได้ทำการซ่อมบำรุงได้ทั้งปีนะคะ เพราะว่าที่โอกินาวาเขาแบบมีลมแรง มีฝนตกเยอะอะไรอย่างเงี้ย นี่ใกล้เสร็จแล้วอ่ะ สองพันยี่สิบหก นะคะ ใครมาเที่ยว หลังจากนั้นก็จะได้มาเข้าชมนะคะ ตัวอาคารเซเดงเมนฮอลล์นะคะ ที่เสร็จสมบูรณ์ แล้วตอนนี้ลมแรงมากค่ะ ฟีลลิ่งเป็นเหมือนป้อมปราการ พอพระราชวังซ่อมเสร็จแล้วแบบน่าจะสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้แบบเราจะเห็นวิวจากข้างบนนะ เป็นตรงตัวปราสาท
มองไกลๆก็จะเห็นประตูชูเรมงที่เราเดินเข้ามานะคะ ตรงนู้นเลย มื้อแรกวันนี้จะมากิน Shuri Soba นะคะ เป็นโอกินาวาโซบะ เป็นร้านดังนะคะ อยู่แถวชูรินี่แหละ แล้วเขามาเปิดสาขาสองนะคะ ชื่อ Shuri Soba Nakada
ตอนนี้รออีกสิบนาทีร้านเปิดนะคะ มายืนรอหน้าร้านเนาะ ก็จะมีคนญี่ปุ่นอีกกลุ่มหนึ่งเขามายืนรอเหมือนกัน ร้านนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ ของแถวๆนี้เลย
มาแล้ว สั่งเป็น Shuri Soba นะคะ ร้อนๆเลยอ่ะ นี่ที่ร้านแนะนำนะคะ ให้ลองปรุงรสด้วยโคเรกุสึในขวดสีฟ้านี่นะคะ จะเป็นพริกแดงเนี่ยที่แช่อยู่ในเครื่องดื่มอาวาโมรินะ เพิ่มความเผ็ดได้ดีเลย น้ำซุปที่นี่จะเป็นซุปใสนะคะ เคี่ยวกระดูกหมูกับปลาคัตสึโอะ กลิ่นหอมมาก ส่วนเส้นโซบะนะคะ ก็จะเป็นเส้นแบนหนา แล้วก็เคี้ยวก็หนึบๆนะ มีหมูสามชั้นมาให้สองชิ้น นุ่มละลายมากๆ แล้วก็เห็นทุกโต๊ะเลย เขาก็จะสั่งตัวโซบะนะคะ มากินพร้อมกับข้าวผัดที่เรียกว่าจุยซี่ ก็จะเป็นข้าวที่ผัดกับหมูสามชั้นนะคะ ลูกชิ้นปลาคามาโบโกะ อิ่มจุกๆไปเลย
พนักงานที่ร้านเขาเห็นเราเป็นคนไทยนะคะ เขาก็เลยแถมขนมคุกกี้จีนซูโกมาให้เราชิม น่ารักมาก ไปเที่ยวกันต่อ
สุสาน Tamaudun นะคะ เป็นอีกหนึ่งในเก้ามรดกโลกใกล้ๆปราสาทชูริ
เข้าไปดูเสียตังค์นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วด้านข้างก่อน
อาณาจักรริวกิวนะคะ จะแบ่งการปกครองเนี่ยเป็นสองราชวงศ์ เริ่มด้วยราชวงศ์โชที่หนึ่งนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งสี่สองเก้า เนี่ยถึงปี หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ แล้วก็เข้าสู่ยุคของราชวงศ์โชที่สอง ซึ่ง Tamaudun เนี่ยก็จะเป็นสุสานนะคะ ที่กษัตริย์โชชินสร้างให้กับกษัตริย์โชเอง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โชที่สองเนี่ยผู้เป็นพ่อเมื่อปี หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้เป็นสุสานหลวงของกษัตริย์แล้วก็ราชวงศ์ชั้นสูงนะคะ ในอาณาจักรริวกิวเนี่ยรวมกว่า เจ็ดสิบ พระองค์ อาคารด้านหน้าที่เห็นนะคะ ด้านในเนี่ยจะแบ่งเป็นสามห้อง ใช้เก็บเถ้าอัฐิของกษัตริย์และราชวงศ์ ซึ่งตามธรรมเนียมเนี่ยเขาก็จะฝังศพเอาไว้ สามถึงห้า ปี แล้วจึงขุดร่างออกมาล้างทำความสะอาด ซึ่งตามความเชื่อเนี่ยก็จะช่วยชำระล้างให้ดวงวิญญาณเดินทางไปสู่ดินแดนสุขาวดี ส่วนกระดูกนะคะ หลังจากล้างแล้วก็จะเก็บใส่โกศที่เรียกว่าซูชิคาเมะ ตั้งไว้ในห้องด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ปิดประตูเก็บผนึกเอาไว้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงเก็บรักษาไว้ด้านใน เมื่อกี้เดินเข้าไปคือแบบยืนอยู่นานมากก็แบบไม่มีคนเดินเข้ามาเงียบมากๆอาจจะเหมาะกับบรรยากาศนะคะความเป็นสุสาน อาณาจักรริวกิวนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจากการเป็นพ่อค้าคนกลางทำการค้ากับจีนญี่ปุ่นรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะในช่วงปลายสมัยอยุธยา แต่แล้วในปี หนึ่งหกศูนย์เก้า แคว้นซัตสึมะของญี่ปุ่นนะคะได้นำกำลังพลกว่า สามพัน นายบุกเข้าโจมตีปราสาทชูริเพื่อยึดเส้นทางการค้ากับจีนอาณาจักรริวกิวเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วก็ตกเป็นเมืองขึ้นของแคว้นซัตสึมะไปและหลังจากนั้นอีก สองร้อยเจ็ดสิบ ปีรัฐบาลเมจิของญี่ปุ่นก็ได้นำกำลังเข้ายึดอำนาจของคิงโซไตเป็นอันสิ้นสุดประวัติศาสตร์ สี่ร้อยห้าสิบ ปีของอาณาจักรริวกิว เดินลงมาจากตัวปราสาทนะมันจะมีทางเดินที่เป็นหินนะคะเป็นแบบของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยริวกิวนะคะยังหลงเหลืออยู่ นี้เขาได้รับเลือกเป็นหนึ่งในร้อยถนนของญี่ปุ่น อันนี้มีต้นกล้วยนะคะติดป้ายไว้บานาน่านะคะ ฟีลลิ่งเหมือนเมืองไทย เมื่อกี้นะคะเราก็เดินมาจากปราสาทชูริใช่ไหมแล้วก็เดิน มาทางใต้เรื่อยๆ ถนนโค้งๆที่สวยๆนะคะมันจะมีช่วงหนึ่งที่มีหิ่งห้อยด้วย อันนี้ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนเก่าแก่ เขาบอกว่ากษัตริย์ราชวงศ์ริวกิวเองเขาก็เคยเดินผ่านตรงนี้เหมือนกันนะ เป็นทางเดินปูด้วยหินค่ะสองฝั่งเขาเป็นกำแพงหิน ฟีลลิ่งแบบย้อนยุค ถึงแล้ว มุมนี้เลยที่เขามาถ่ายรูปกันนะคะ มีป้ายนะคะชื่อถนน อิชิ ทาดามิ หรือเปล่าอ่านไม่ออกแบบว่าถนนหินนะมีชื่อป้ายถนนหินนี่ นี่เลยค่ะ ถ่ายลงป้ายสวยๆเป็นถนนยาวแค่สองร้อยถึงสามร้อยเมตรเนี่ยนะคะที่ยังหลงเหลืออยู่จากสงครามโลกครั้งที่สองที่เหลือคือโดนทำลายไปหมดแล้วนะคะช่วงสมรภูมิโอกินาวา บ้านนี้ก็จะเป็นเหมือนแลนด์มาร์คที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปนะคะ เขาก็มีซีซ่าสองตัวเห็นไหม ซีซ่าสองตัวนะคะซ้ายขวาตัวซีซ่าที่เฝ้าหน้าบ้านนะคะเขาก็ว่าว่าตัวที่อ้าปากเนี่ยคือตัวผู้คอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายใช่ไหมแล้วส่วนตัวเมียจะหุบปากเหมือนเก็บเอาโชคดีเอาไว้ในบ้าน ก็เลยต้องวางคู่กันนะคะ ตอนหาข้อมูลก็เข้าใจว่าตรงนี้เป็นจุดยอดนิยมนะคนมาถ่ายรูปนะไปไปมาก็คือเฮ้ยคนมาถึงตรงนี้น้อยมากๆเลย เงียบเวอร์ มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่คนมาถ่ายรูปแล้วก็แบบเดินไปเลย ก็เจอ บ้านสไตล์เก่า คืออะไรคืออะไร บ้านนี้เขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ มาเข้าชมได้นะ ก็ได้บรรยากาศ feeling แบบมาเที่ยวโอกินาวานะคะ แล้วก็มานั่งที่ชานบ้าน แล้วก็นั่งชมวิวที่ชานบ้านนะ น่าจะสบาย แต่ตอนนี้คือหนาวมากนะคะ ตรงนี้มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ เดินเที่ยวกันต่อ ถ้าไม่บอกอยู่ญี่ปุ่น มีต้นกล้วยนี่ บรรยากาศคือเมืองไทย มีป้ายเขียนไว้ โออาคากิค่ะ เดินตามป้าย สูงมาก แล้วก็เขียวมาก ชุ่มชื้น นี่ขนาดเดือนกุมภา แสดงว่าไม่ใช่ต้นไม้ผลัดใบ เพราะว่ามีต้นกล้วย ต้นเฟื่องฟ้า อ่า สุดทางแล้ว ก็น่าจะใช่ต้นนี้แหละ ตรงนี้เลย ต้นอาคากิ ต้นใหญ่อายุกว่า สองร้อย ปีนะคะ มีอยู่ห้าต้นนะ ตรงบริเวณใกล้ๆกับปราสาทชูรินะคะ เดินมาชมกันได้นะ ตรงนี้ร่มรื่นมาก ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่น่าจะใช่แหละ โอ้ต้นใหญ่เวอร์ดูสิ โอ้ ร่มรื่น นี่เนาะแล้วเขาก็ต้องแบบดูแลให้มันแบบอยู่คู่กับเมืองโอกินาวาไปนานๆกลับไปสถานีชูริกันนะคะ น่าจะเดินยาวๆมา น่าจะสองกิโลกว่ามีร้านอาหารแนะนำอยู่นะคะ ตอนแรกว่าจะเข้าไปกินในเมืองเลยอ่ะ เย็นและกินตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ร้าน Nanaboshi Shokudou ก็จะขายเป็นเซตอาหารแบบฉบับโอกินาวานะคะ
สั่งมาเป็นชุดนะคะ อันนี้เป็นเมนูดังของร้าน เต้าหู้ต้ม ร้อนๆ แล้วก็กินกับไข่ย่างนะคะ เรามีสลัดมักกะโรนีให้ด้วยอ่ะ ร้อน
มากินที่โอกินาวาจะอ้วนกี่โมงนะคะ เมื่อวานก็ผักผักผักใช่ไหม วันนี้ก็มีแต่เต้าหู้ ซุปน่าจะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูบวกกับปลาคาซึโอะตากแห้ง คล้ายๆกับซุปที่เรากินเมื่อกลางวัน หรือว่าร้านนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นประมาณอาวาโมรินะผสมน้ำมันแล้วก็มีพริก เป็นซอสอเนกประสงค์ของที่นี่นะคะ
ตอนเย็นฝนตกก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ กลับโรงแรมเนี่ยกินขนมที่เพิ่งซื้อเมื่อตอนเย็น กว่าจะได้ออกจากโรงแรมนะคะ สิบโมงกว่า เราไปเที่ยวกันนะ วันนี้มีเวลาเที่ยวแค่สามชั่วโมงเท่านั้น นั่งรถไฟมาลงสถานีมาคิชิ ตรงนี้จะเป็นเส้น shopping street ของที่โอกินาวานะคะ Kokusai Street ดูเป็นเมืองท่องเที่ยวนี่ สองข้างทางก็จะมีร้านขายของเยอะมากนะคะ แล้วก็ขายนักท่องเที่ยวเป็นหลักด้วยล่ะ พวกขนมของฝากเงี้ย มาซื้อที่นี่ได้เลย ร้านมันม่วงนะคะ อะไรอ่ะ ของเด็กน้อยมาก เราสมัยเด็กๆอันละห้าสิบเยนนะคะ ขนมจินซุโกเต็มเลย อันละร้อยห้าสิบเยนเองอะถูกมาก จริงเหมาะกับการซื้อเป็นของฝากเลยนะ ถ้าใครต้องแบบซื้อเยอะๆอะ <laughs> ว่ามาซื้อตรงนี้นี่น่าจะได้ราคาดีมาก มีแท็กฟรีด้วย อ๋อ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ที่สนามบินมีขายเยอะมากนะคะ ซันโด ใช้เกลือที่โอกินาวานะคะ แล้วก็ยี่ห้อนี้ก็ขายเยอะมาก มีทุกที่อ่ะ หกร้อยห้าสิบเยน ให้ซื้อเป็นแบบแพ็คๆอย่างนี้ไปแจกได้ ก็นี่ คิดแคทนะคะ มันม่วง มันม่วง ซื้อสองอันนี้นะคะ คุกกี้จิงสุโก แล้วก็เป็นมันม่วง ราคาเท่าๆกับที่สนามบินเลย ไม่ได้ของฝากแล้ว ด้านซ้ายมีร้านคาวปี้ค่ะ คาวปี้เขาก็จะออกสินค้า ใช้วัตถุดิบของแต่ละจังหวัดเนาะ ถ้ามาที่นี่ก็ต้องเป็นมันม่วง ทำสดๆหน้าร้านเลย อันนี้รสชาติ original ใช่ไหม ถ้ามาโอกินาวาก็คือต้องเป็น sweet potato ซึ่งเขาเริ่มขายตอนสี่โมงเย็นจ้ะ แมว ตรงนี้มันคือที่เราเห็นในหนังสือบ่อยๆ ถนนมันจะแคบๆ แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวนะคะ สองข้าง ใช่เลย ทางซ้ายมือมีถนนเทวโดริค่ะ เป็นย่านการค้าเนาะ อ่ะ เราจะเดินตรงไปเรื่อยๆ นี่เขาจะมีตลาดปลาด้วยนะ สามารถแบบซื้อวัตถุดิบนะ ผักปลาเนื้ออะไรเงี้ยให้เขาทำอาหารให้กินได้ ทั้งสองข้างทางก็ขายเหมือนกันหมด ขายเหมือนกันหมดทั้งเกาะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหาของฝากไม่ได้นะคะ อันนี้ดี มีการใช้ลายคล้ายๆกับวันพีซนะคะ เขียนโอกินาวาแทนนะคะ ผ้าก็หนาดีนะเนี่ย โอ้เอาโลโก้มาแปลให้มันเป็นของอีกโอกินาวา น่ารัก ฝั่งทางมีร้านแฮมเบอร์เกอร์ แต่งแบบสีสันสดใสนะคะ แล้วก็อาหารชุด ร้านนี้ขายผ้าขนหนูนะคะ ชอบแมว เป็นผ้าขนหนูรูปแมวแล้วก็มีลายโอกินาวานะคะ น่ารักเลย เจ้าของร้านน่าจะชอบแมวมากเลย น้องแมวมาอยู่นะ
แมวมาช่วยขายของด้วย
เมียวเมียว เหมือนมากๆซื้อเป็นผ้าขนหนูแบบนี้ original นะของทางร้านเขานะนี่โอกินาวาด้วยแล้วก็มีมีซีซ่ามีต้นมะพร้าวมีภาษาชูรีนะคะ ครบเลยอะ หกร้อยเยนเอง สรุปได้ผ้าขนหนูลายโอกินาวาเป็นของฝากนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่านี่เป็นลาย original ของทางร้านเลยนี่หาที่ไหนไม่ได้นะคะ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนย่านการค้าเก่าแก่แต่ละร้านเขาก็จะรู้จักกันนะคะ บรรยากาศแบบว่าผิดกับตรงถนนโคไซโดริแบบสุดๆ
ใกล้ๆกับโคคุไซดอรินะคะ จะมีย่านซึโบยะที่ผลิตเครื่องปั้นดินเผายาจิมุนเก่าแก่ของโอกินาวา ตรงนี้นี่มีร้านค้าหลายสิบร้านเลยนะคะ ตรงถนนซึโบยะยาจิมุน Street ก็มาเดินซื้อหาของฝากกันได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน handmade นะคะ แล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นแหละที่มาเดินซื้อกัน
เดินกลับมาอีกเส้นเป็นถนนเส้น อิจิบะฮอนโดริอาหารเช้าเราวันนี้นะคะ ไอติมบลูซิล รสนี้เลยบลูเวฟนะคะ สีสันสวยงาม มีเนื้อสับปะรดปนอยู่ด้วย สีก็สวย อร่อย
เป็นอย่างไรบ้างคะกับ สาม วันในเมืองนาฮา เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะไปขับรถเที่ยวรอบเกาะโอกินาวากัน บอกเลยว่าทั้งอาหารธรรมชาติ และบรรยากาศของเกาะนี่ดีสุดๆไปเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ